เอาไว้เรียกภาษามวยเรียกว่าสาดน้ำโจ๊กเกอร์เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับโจ๊กเกอร์ปั่นขวามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้านัดเตะขวานัดโจ๊กเกอร์ต่อยขวานัดเตะขวาโจ๊กเกอร์ต่อยขวา โจ๊กเกอร์ต่อยซ้ายนัดเตะโจ๊กเกอร์ต่อยขวาโจ๊กเกอร์ต่อยซ้ายเดี๋ยวนัดทีขวาโจ๊กเกอร์ต่อยซ้ายขวามาโจ๊กเกอร์ต่อยขวานัดตาไปโขกขวาอีกทีครับนัดต่อยขวานัดต่อยซ้าย ทำตัวเอาดึงคอมาขวานี่ไม่โดนครับ โจ๊กเกอร์ต่อยไม่ถูกนัดต่อยขวาโจ๊กเกอร์ศอกกลับนัดต่อยขวา หมดยกครับหมดยก นัดคีบได้ครับกอดกันเข้าไปใครแข็งแรงลองดู มาใส่กันต่อไปในยกที่สองครับนัดเข้าไปโถขวานัดต่อยขวาโจ๊กเกอร์ต่อยไม่โดนนัดตามไปโจ๊กเกอร์สับศอกนัดสับศอกซ้ายโจ๊กเกอร์ล้มลงไป มาใส่กันต่อ นัดต่อยขวาโจ๊กเกอร์ต่อยซ้ายนัดต่อยโจ๊กเกอร์ดึงคอมาโจ๊กเกอร์ตีขวานัดเตะขวานัดต่อยซ้ายโจ๊กเกอร์ศอกนี่เงียบปลาดุกเลยครับศอกโจ๊กเกอร์ต่อยขวานัดต่อยซ้ายนัดต่อยซ้ายโจ๊กเกอร์นัดต่อยขวานัดต่อยขวาโจ๊กเกอร์ตัดศอกครับโจ๊กเกอร์ต่อยขวานัดคีบได้
ไปไหนอ่ะ ปอน
<laughs> อ้าวไปไหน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 
เอา
โจ๊กเกอร์ทีบขวา นัดสับศอกนัดสับศอกโจ๊กเกอร์นัดสับศอกขวานี่โจ๊กเกอร์ต่อยซ้ายนัดต่อยขวานัดต่อยซ้ายโจ๊กเกอร์ต่อยขวานัดต่อยซ้ายโจ๊กเกอร์ต่อยขวาโจ๊กเกอร์หมดยก
ไปดูไหมพาไปดูตรงนั้นไปดูไหม ไปดูไหม
เอาว่าเด็กใหม่ครับโจ๊กเกอร์ต่อยขวาเข้าไป โจ๊กเกอร์มันสับศอกต่อยขวาซ้ายขวาซ้ายขวานัดหัวหัวชกนัดต่อยซ้ายนัดสับศอกนัดต่อยซ้ายนัดต่อยซ้ายนัดต่อยขวาโจ๊กเกอร์ต่อยซ้ายโจ๊กเกอร์ต่อยขวา สับศอกขวา ต่อยซ้ายเอาว่ายน้ำเข้าหา ซ้ายเอาโจ๊กเกอร์นัดกอดกันแล้วครับ สวัสดีครับ เอาไปเจอกันใหม่กลางเวทีครับนัดโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เป็นฝ่ายเดินเข้าไป
เอาสิ ปอนดูเห็นไหม
โจ๊กเกอร์เดินเข้าหานัดต่อยซ้ายนัดต่อยซ้ายนัดต่อยขวานัดต่อยซ้ายโจ๊กเกอร์ต่อยขวาโจ๊กเกอร์ต่อยขวาโจ๊กเกอร์ต่อยขวานัดขวาคอได้ดึงคอมาดึงเข้าดึงคอต่อยซ้ายขวาโดนบ้างไม่โดนบ้าง
โอ๊ย
สับศอกโจ๊กเกอร์
ระวัง
โจ๊กเกอร์นัดต่อยโจ๊กเกอร์ศอกกลับนัดสับศอกโจ๊กเกอร์ล้มนัดล้มลงไป
อุ้ยเลือด เหนื่อยแล้ว
ต่อยซ้ายมันนัดศอกนัดโจ๊กเกอร์สับศอกขวานัดสับศอกขวานัดสับศอกขวานัดต่อยซ้าย
แทง แทงเขาสิ อุ้ยระวัง เออ
นัดโจ๊กเกอร์นัดตีเข้าซ้ายได้ที
โอ้ยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
มาใส่กันต่อไปครับ เอาแล้วต่างฝ่ายต่างตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋แล้วครับโจ๊กเกอร์เดินเข้าไปนัดต่อยซ้าย
โอ้ยเมามาเถอะ โอ้ย
มาตัวไม่สับ โจ๊กเกอร์
โอ้ศอก
นัดขวาคอได้โจ๊กเกอร์ศอก
บอลศอกโอ้ศอก อ้าศอก
นัดต่อยขวา
โอ้
สับเอาไข่
อ้าศอก
นี่วะ ตัว เอา
เอาอีก เอา
เอาอีก เอา ไม่เอาซะแล้ว
เอา อุ้ย
อาจจะได้อีกทีไม่ได้ โจ๊กเกอร์กับนัท หันไป
ใส่เลย เออ
นัท มา เอาดึง
แทง เออ เอาอีก เอาอีก เอา เอาอีก เออ
ตัว
เออ เดี๋ยวแม่อุ้มดูแป๊บนึง
มาครับ มาเจอกันใหม่ เอาละ หันไปมองพี่เลี้ยงว่าสมควรอยู่หรือสมควรไปว่างั้น ดูนัทเข้าเอวดูหน้าเลยครับเนี่ย
เอา
กรรมการบอกมา เอามา มา มา มา
มา มา
เอาละ ต่อยซ้าย ครับ นัทขวา ขวาคอได้ ต่อยขวา ต่อยขวาไม่โดน โจ๊ก หมดยกครับ หมดยก
มวยไม่ไหวแล้ว น้ำเงินไม่ไหวแล้ว
นัทเข้าไปเลยครับ โจ๊กเกอร์ต่อยขวา
เนี่ย
นัทเดินขวา ขวา ขวาทำไง ทำไง
เข้า
อันนี้เขาเรียกว่าโรคอะไรวะเนี่ย นัทเดินเข้าไป โจ๊กเกอร์ต่อย โจ๊กเกอร์ต่อยขวา โจ๊กเกอร์ต่อยซ้าย นัทศอก โจ๊กเกอร์ต่อยขวา ศอกขวา โจ๊กเกอร์ต่อยขวา โจ๊กเกอร์ต่อยซ้าย
เออ
ลุกขึ้นมาใหม่ครับ นัทเดินเข้าไป เดินเข้าไป เจอโจ๊กเกอร์
ใส่ ใส่ ใส่
ต่อยซ้าย ต่อยขวา ศอก ต่อยขวา โจ๊กเกอร์ต่อยขวา นัท โจ๊กเกอร์ ต่างฝ่ายต่าง เอา เข้ามา ตีเข่าขวา หักคอมาดึงมัน
ออกจากมุมสิล่ะ เอา เอา
เอาเลยครับ นัทขวา นัทดันเข้า
ตีเข่า ตีเข่า
โจ๊กเกอร์ เอาไป นัท
เอา รัวหมัด
เอาติดที่มุมแดง
เอา
ใส่กันต่อไปครับ ในยกที่ 4 โจ๊กเกอร์ กรรมการนับ
นับแล้ว สอง นับแล้ว
เข้ามุม เข้ามุม มุมนายก เอา สาม ตีแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ไหวแล้วครับ นัทครับ นัท ลูกห้วยเฮีย